รายการนักปั้นมือใหม่นะครับ วันนี้เราจะมาทำ Diorama เป็นเหมือน เสา ปราสาท ใน Saint Seiya นะครับผม นี่เราก็ใช้ลวด จริงๆเวอร์จะทำลวดให้เหมือนเป็น โครงสร้าง เหมือนแบบว่าก่อสร้างบ้านอะไรเงี้ย มีโครงลวด เราก็ใช้ปูนปลาสเตอร์นะผม อย่างดี คนคนคนแล้วก็ เดี๋ยวเราจะเทลงไปในกล่อง ให้เป็นเหมือน พื้น สี่เหลี่ยมนะผม ค่อยๆเทลงไป ตอนแรกก็เทแบบว่าบางๆก่อนเพื่อให้เป็นพื้นนะผม ก็เอาลวดลงไป จริงๆอยากจะทำแบบเวอร์มากที่แบบว่าลวดแบบทำให้โครงมันแข็งแรง เราก็เกลี่ยชั้นที่1ก่อน เอากระดาษมาถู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  เขาบอกว่าโคตรเลอะเทอะเลย เสร็จแล้วเราก็เขย่าให้นิดนึงให้มันเป็นรูปร่างนิดนึง แล้วเราก็เอากระดาษมา ทำให้มันเป็นรอยคล้ายๆเหมือนเป็น อิฐบล็อก ปูพื้น เป็นเหมือนสี่เหลี่ยมๆสับวางกัน เราระหว่างรอพื้นให้แห้งต่อไปเราก็มาทำเสากัน กระดาษที่เราจะทำมาเป็นแบบว่าเหมือนเป็นลายของเสาเนี่ย เราจะใช้กระดาษลูกฟูกนะผม สีฟ้า แข็งๆ เสร็จแล้วเราก็เอามาตัด ให้เป็นทรงตัดแบ่ง แล้วตอนนี้จะทำเสาแบบเตี้ยๆ เราก็เลยตัดแค่นี้นะครับผม สกอตเทป เอาหนังยางพันให้เป็นทรงกลมก่อน มัดหัวมัดท้ายแบบเบาๆ แล้วหลังจากนั้นเราก็ใช้สกอตเทปแปะเข้าไป เพื่อยึดให้มันแน่นตอนเวลาเราเทปูนแล้วมันจะได้ไม่ เพละออกมา เราก็ ปิดทั้งหัวปิดทั้งท้ายนะ พันรอบตัวอีกทีนึงกัน ไส้แตก เราจะทำประมาณสัก4เสานะ แบบนี้แบบเดียวกันไปเรื่อยๆ เสร็จแล้วก็เอามาประกบกันหน่อยนะ พอได้4เสา ตัวแบบต้นหล่อ4อันเสร็จแล้วเราก็ พันติดไว้ด้วยกันแบบนี้ ปูนปลาสเตอร์อย่างดีเหมือนเดิม เสร็จแล้วเราก็ค่อยๆเททีละเสา ลงไป แบบนี้เลย ก็ปัดๆเกลี่ยๆหน่อย พอแห้งแล้ว จะบอกว่าแห้งเร็วมากเลยนะ เพราะว่าที่ถ่ายเนี่ยก็คือ ต้นเสาเนี่ยคือทำวันเดียวมาเลย แต่พอเราดึงออกแล้ว กระดาษลูกฟูกดันติดปูนปลาสเตอร์ไปด้วยสิ สีฟ้าเชียว ก็เลยต้องมีอีกขั้นตอนหนึ่งในการคือต้องเอาสีฟ้าออกจากต้นเสา นี่เราก็มาแกะอีกอันหนึ่งก็ติดหมดทุกอันเลย เราก็เลยใช้แปรงในการขัดสี ฟ้าที่มันเป็นเศษกระดาษออกจากเสา คือขั้นตอนนี้ขัดนานมาก นานจริงๆ เสร็จแล้วเราก็ใช้กรรไกรมาทำเป็นรอยบากเหมือนเป็น ข้อต่อของเสา เอ๊ะ เรียกว่ารอยต่อของเสาดีกว่า มาทำแบบนี้ ให้ดูมันเหมือนมีแบบเป็นข้อๆหน่อยเห็นไหม สวยไหม ต่อมาตรงหัวเราก็ใช้ค้อนทุบนิด เอ้ย ไม่ใช่ค้อน สากกระเบือทุบนิดนึง เพื่อให้รู้สึกแบบว่ามีรอยแบ่งๆ แหวะแหวะแหว่งแหว่งอะไรอย่างนี้ ไม่ตั้งใจ ต่อมาเราก็เอาตัวที่เป็นพื้น ที่เราจะทำเหมือนเป็นพื้นยืนนะ มาลงสี เอาสีขาวผสมกับสีเทา ให้ออกประมาณนี้นะ แล้วก็เริ่มลงมือทา เสร็จแล้วก็เอาสีเขียวๆไปลงตรงตามร่องหน่อยนึงให้เหมือนประมาณว่า มีขี้ตะไคร่ตามร่อง สวยเนอะ ต่อมาเราก็เอาสีขาวมาลงกับต้นเสา โอ้ เสาจะล้ม ก็ขั้นตอนนี้เปลืองสีขาวมากๆ เพราะต้องมากบสีฟ้าที่ติดอยู่บนเสาด้วย ก็ลงไปเรื่อยๆ ต่อมาเราก็ใช้สีเงินทาเคลือบทับ ไม่ใช่เลยหรอกนะ สีขาวหมด ก็เลยต้องเอาสีเงินมุกๆมาทาทับอีกทีนึง ก็เลยทาให้ครบ4เสาซะเลย แต่ก็ออกมาสวยอยู่นะ มันก็เลยดูเหมือนเป็นเสาโรมันนิดนึง กรีกโรมัน เสร็จแล้วเราก็ปล่อยให้แห้ง แล้วเอาเสาที่ได้4อันมาจัดเรียง กับพื้นที่เป็น ปูนสีเทา เป็นไงสวยไหม มาแล้วพระเอกของเรา pegasuskouga มายืนหน่อย เท่ใช่หยอก เสร็จแล้วเราก็เอา background เอลิเชนที่เราวาดไว้มาใส่ไว้หน่อย จบแล้วนะ บ๊ายบาย